ฮันแน่ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมซะแล้วมันจะเป็นเดิมโอเคไปละค่ะมวยหนีไว้หนี
Official
เออ เออ เออ
คุณตำรวจ อุ๊ยอุ๊ยเออโอ้โหประตูโปร่งใสซะด้วย
เออ โอ้
โอ้โห
ครับผม
แต่ประตูโล่งโปร่งมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
พลเอกจัตวาทีครับผมมาเป็นตำรวจใหม่ที่นี่ครับมาจากสน.บางปะกงกงกงครับผมมีอะไรให้รับใช้ครับคุณประชาชนที่น่ารักทุกท่านครับผมมีอะไรรับใช้ครับพูดมาสิครับพูดมา ผมผู้ชายคนนี้จะพร้อมที่จะรับใช้ทุกคนอย่างเต็มที่พูดมาเลยครับ
กำลัง ไหนบอกให้พูดไงคะมีช่วงไปก็พูดไหมเนี่ย
อ๋อโทษครับ ก็ผมไม่พูดไงแต่ผมก็ไม่อยากฟังไง เชฟมีอะไรรับใช้ครับผม
อ่ะ แบบคือปคือ
จากไซส์ที่คุณร้องเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณน้ำเน่านะ
อ้าวอ๋อโอเคค่ะงั้น
ครับ
<coughs> พอดีว่ามันมีโจรมาขโมย ซ่อมที่บ้านนะคะซ่อมมันหายไปอ่ะ
มีโจรขโมยซ่อมที่บ้าน มีเคยเห็นหน้าโจรไหมครับ
ใช่ ไม่เคยค่ะ
โอ้โหนั่นก็ยากนะครับไม่มีหลักฐานมีลายนิ้วมือไหมครับ
ไม่มีค่ะหาซ่อมไม่เจอแล้ว
มีกล้องวงจรปิดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้โหนั่นยากแล้วครับนั่นผมไม่รับคิดนะครับเพราะผมตามสืบไม่ได้ดิซ่อมหายอ่ะ
อ้าว
คุณยังไม่เห็นหน้าโจรไม่มีหลักเบาะแสผมอ่ะผมหาไม่ได้ดิเจี๊ยบกลับได้เลยครับคนต่อไปครับไม่รับครับ
มัน หายไปหลายคู่เลยนะคะอ้าวอ้อ
นั้นผมมองว่า
อา
ผมให้แค่ลงบันทึกประจำวันถ้าวันไหนโจรขโมยอีกก็ถ้าจับโจรได้ก็จะดำเนินติดคุกประมาณ8 ปีโอเคตามนี้นะคุณชื่ออะไรครับ
8 ปีโอ้ชื่อการ์ตูนค่ะ
โอเค การ์ตูนโอเคครับ
อืมโอ้โอ้
โอเคครับบ๊ายบายครับคุณครับ
โอ้ เดอะโอเคค่ะ <chuckles>
โอ้ ยปัญญาอ่อนนะเฮีย
ซ่อมมันหายไปไหนวะเนี่ย
คนที่อะไรซ่อมหาย เฮ้ย เฮ้ยกระจกแววเลยวันนี้ เฮ้ยอุ้ย
ว้ายตำรวจคะ
ครับ
ช่วยเดียด้วยนะคะ
ทำไมครับผม
คือว่า เมื่อกี้เดียนะไปธนาคารมาค่ะแล้วก็แบบว่ามีคนมาแซงคิวเดียนะคะโอ้
เดียน
น่าหยิ่นมากเลยเด็กสมัยนี้เป็นอะไรกันหมดก็ไม่รู้อะค่ะ
โอเคค่ะเดียนคือเจ๊เข้าใจนะว่าเดียนโดนแซงหน้าแต่ว่าเจ๊ทำยังไงเจ๊ไปตบไหม
ไม่รู้อะ
ฮะ
เด็กมันเถียงเก่งมากเลยอะตำรวจคะ
คือ อ๋อคือเด็กด้วยเหรอเดียนแล้วคือเจ๊ต้องทำยังไงล่ะยูอ่อนฮะเจ๊ต้องทำยังไงอ่ะเจ๊ก็อยู่โรงพักอ่ะเจ๊ก็รอผู้ชายมาไม่แต่ผู้หญิงอ่ะเจ๊รำคาญมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะหล่อนอีดอก
ใช่ค่ะ แล้วนี่พ่อหนุ่มพอช่วยเจได้ไหมเนี่ยคะ
เพราะหนุ่มไหนผม เจ๊หนูไม่แมนค่ะอีดอก
ให้เด็กสมัยนี้
เอาสุบเจ๊เจ๊อ๋อสุบเจ๊มาหาผัวเนอะไม่ได้มาแจ้งความอีเหี้ย อีเจ๊ โอ้ยไหนถ่ายดู TikTok สักนิดนึงดีกว่า
<clears throat> อ๋ออุ้ยโอ้โหโอ้
ครับผม
คุณ
ครับผม
เออ ผม มาแจ้งความครับพอดีโดนทำร้ายร่างกายมา ใช่
อ๋อหมายถึงว่าคุณไปทำลายร่างกายเขาใช่ไหมครับอ่ะเชิญเข้าคุกเลยครับเชิญเข้าคุกเลย
ผม ไม่ครับผม ไม่
อ๋อ
ผมโดนทำร้ายร่างกายมาครับใช่
แล้วมึงถืออาวุธอยู่เนี่ยอ๋อยังไม่วางอีก
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ยังไม่วางอีกเดี๋ยวกูก็โบกแม่งเลยนี่ไงนี่เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
ไม่ เขามาทำร้ายร่างกายผมก่อน
ทำอะไรล่ะเขาทำอะไรในหนูล่ะลูก
เขา เอ่อ เขาเอ่อเอ่อ
อ่ะ
เอ่อ <chuckles>
พี่อะช่วยหนูได้แต่หนูต้องไปห้องน้ำกับพี่
ผิดไปทำไมครับพี่
ก็ไม่ต้องตรวจร่างกายหนูถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดทุกชิ้นพี่ตรวจร่างกายหนูก่อนว่าหนูโดนทำร้ายจริงไหม
อ่าฮะ
จะได้ตรวจไหมถ้าไม่ตรวจก็แจ้งความไม่ได้ก็กลับบ้านได้เลยครับเอาไง
เออ เลยครับ งั้น บ๊ายบาย
ทำร้ายร่างกายตำรวจนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมไม่แจ้งความแล้วผมขอโทษ
ฮะ กูยิงแม่งเลยสัตว์แล้วก็ไส้แตกเลยเฮ้ย
โอ้โอ้ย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 
พี่คนอื่นมึงมีกระสุนเหรอไม่มีกูเด็กกูมีปืนว่ะไอ้เหี้ยพาม วันนี้ตำรวจก็เหงาเป็นนะครับ กูคงเป็นตลกว่ะไม่ใช่ตำรวจ บางทีผมก็
ตำรวจอยู่ไหนครับเนี่ย
คือคนที่หล่อขนาดเนี้ยเป็นของคุณนะ
คุณตำรวจครับ
มึงอย่าแจ้งความว่าไข่หายนะ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ คือว่า
หมูหายวัวหายไก่หายบ้านหายข้าวเปลือกหายกางเกงในหายซ่อมหายช้อนแม่หายแม่ไก่ลูก
มี มีคนมาเด็ดดอกไม้ข้างบ้านผมครับข้างบ้านเขามาเด็ดดอกไม้บ้านผม
กูดักว่ากูดักมาเยอะนะข้างบ้านเด็ดดอกไม้คุณ
ผมว่าผมโทรร้องเรียนไปตั้งหลายรอบแล้วนะครับไม่เห็นจะมีใครมาดำเนินการอะไรเลย
โอ้ยโทรร้องเรียน คุณ ไม่ถ้าคุณร้องเรียนฝ่ายไหนครับคุณต้องมีมันมีฝ่ายบริโภคบริภาคเมซิโกโยเซเมสกายาโลโตคุณ ไปบอกด้านไหนล่ะคุณบอกสิ
ผมบอกว่าทุกด้านแล้วครับคุณ
เนี่ยคุณบอกผิดคุณต้องบอกด้านเมซิก้าไงแต่คุณบอกทุกด้านทุกด้านมันสำหรับพวกที่ไร้สาระ เขาเลยไม่รับเพราะเขามองว่าคุณไม่ใช่ความไร้สาระคุณต้องไปที่มาซิต้า
แล้ว อ่า แล้วคุณพอช่วยอะไรผมได้หรือเปล่าครับ
ผมช่วยได้ครับแต่คุณต้องเอาไข่คุณมาแลก คุณต้องฟักไข่ผม8 ฟอง
แอดฟองเลยเหรอครับมัน
ถ้าไม่ได้8 ฟองในอีก5 นาทีผมไม่รับแจ้งความ แค่นั้น
แปดฟองนะครับ นะ
มึงให้จริงดิ
ครับ ครับ
จะให้ผมช่วยทำอะไรคุณต้องบอกเหตุผลก่อน
ครับคุณช่วยไปตักเตือนคนที่เขามาเด็ดดอกไม้ข้างบ้านผมได้ไหมครับ
เขาชื่ออะไรล่ะคนข้างบ้านคุณอะ ลักษณะเป็นยังไง
เออ สมหมายครับเป็นผู้ชายผมสีแดง
สมหมาย ใช่ผมสีแดงสมหมายโอเคเดี๋ยวผมจะโทรไปติดต่อเขาบ้านคุณเลขที่เท่าไหร่
11 12ครับ
โอเคเดี๋ยวผมโทรไปหา10แล้วคือข้างบ้านคุณก็คือ11 11ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมโทรไปติดต่อเลยคุณไปนั่งรอพัง
ครับขอบคุณครับ
เอาละสมหมาย ฮัลโหลคุณสมหมายฮัลโหลครับคือเขามีแจ้งมาว่าคุณเนี่ยไปเด็ดดอกไม้บ้านเขาอะครับคุณจะรับผิดชอบเขายังไงครับผมก็ไม่ได้เด็ดนะครับคือผมอะหล่อผมไม่ได้เด็ดผมเป็นคนติ่มครับคุกมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สมหมายกูบอกว่ามึงอะไปเด็ดไม่ใช่ว่ามึงตัวมึงเด็ด มึงเข้าใจไหมเอ้าก็ตัวผมไม่ได้เด็ดไงผมบอกไปอยู่มึงบ้าไปตำรวจกูไม่ได้เด็ดไอ้เหี้ย ถ้าคุณขึ้นเสียงใส่ผมอีกเนี่ยผมจะจับคุณเข้าคุกนะไอเด็กเหี้ยเพราะมึงพูดนี้มาถึงว่าแฟโฟชีสักวชาว่าได้เบอร์แก แม่งหลายรอบแล้วไอสัตว์ประชาชนสมัยนี้พูดจาไม่พูดตำรวจใช่ไหมป้าไอ้แก่เอ้ย ป้าผมขอโทษครับป้าผมขอโทษครับป้า ผมขอโทษครับป้าป้าป้าแกโอ้ยป้าผมขอโทษป้าผมหลวมตัวครับป้าขอโทษครับป้าขอโทษครับ ป้ามีอะไรผมได้รับใช้ครับป้า
คือป้า ป้าหาถ้วยรางวัลป้าไม่เจออะ
จริงเหรอป้าแล้วทำยังไงเนี่ยป้าไปแข่งขันอะไรได้มาครับ
ไม่มันตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วอะ
กูรู้ว่ากูโดนดันว่ะเหมือนกูโดนผีหลอกว่ะมึงผีอำว่ะ อ่ะป้าแล้วคือ ป้าไปแข่งมาแล้วมันหายไปป้าคือมันมีมูลค่าสำหรับป้ามากมาย แล้วคือมันหายหรือว่าโดนขโมยครับป้า
มัน ไม่รู้เหมือนกันป้าหาไม่เจออะ
แล้วลักษณะเป็นยังไงครับป้า
มันเป็นอันสีทองทองจะเป็นมีฐานแดงๆอะนะ
สีทองทองหางแดงๆโอ้โห่แล้วสูงประมาณไหนได้ป้าสัก70 เซนได้ไหม
ใช สักประมาณนั้นนะคิดว่าประมาณแบบข้อมือป้าได้อะ
ประมาณข้อมือป้า
ใช่สูงกว่านั้น
รูปลักษณะเนี่ยเป็น ประมาณว่าเหมือนแรดคูนไหมป้า
อืมใช่ประมาณนั้น
เหมือนแรดคูนมีเขียนสลักชื่อนี่ใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่า ใช่ยืนเหมือนคนน่ะ
ป้าก้มป้าก้มผมให้ป้าดูป้าก้มก่อน
ก้ม ก้มก้มไปไหนอะหลาน
เฮียอะไรป้ามึงดูที่มือมึงสิมึงถืออยู่นั่นน่ะอีเฮีย
อะไรแล้วฮะ เออ มืออ๋อๆป้าขอโทษนะป้าไปก่อนนะโอ้โฮไม่น่าเลยกูเวอะๆบ๊ะๆ
กูเป็นตำรวจเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้อ้าว แล้วห้องน้ำกูเคยเปิดไว้ปะเนี่ยฮะ
โอ้คุณตำรวจครับ
ไก่มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยมึงคลอดไก่มึงเป็นไก่มึงคลอดเป็ด
เออ
โอเคแต่อย่างนี้นะ อีสมหมายว่าอีสมหมายมันไม่ได้เด็ดของมึงมันหรอกมันเด็ดเฉยๆไอ้โง่ออกไปไม่รับเคส
ครับ แต่เขาเด็ดจริงจริงจริงๆนะ ผมไปจัดการเองก็ได้ครับคุณตำรวจ
โอ้โห เฮ้ยกูเฮ้ยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้น้องเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวไปฆ่าใครเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้โอเคไปกลับบ้านไป
ครับ
คุณตำรวจค่ะ
ครับมีอะไรครับคนสวย
<laughs>
เอาร้องทำเฮียอะไรคุยสิคุยสิ
อ๋ออ๋อพอดีว่ามี
กลับบ้านไปไอเด็กเป็ดกูรู้เชิงแล้ว
<chuckles> อ๋อเสียหมดอ๋อ <chuckles>
มีอะไร
มีคนมา มาทับมองหนูค่ะ
ถ้ามอง
ใช่ <chuckles> หัวดำๆตาส้มๆแดงๆอะค่ะชุดสีฟ้าๆใช่
ใช่เหรอคุณนะมาเดี๋ยวตำรวจพาไปดูเอา
เออไม่ดูอาขอบคุณค่ะ
ของกลางก่อนมาของกลางน่าจะยาวประมาณนี้ได้เนี่ย
อ่า อ่า
มา นี่มา นี่มาดูของกลางมาดูของกลาง
ไปไหน
อยู่ในนี้แหละเข้าไปสิเสร็จกูไอสัตว์เด็กกูไม่เว้น
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม